ไปโอดิโอวันนี้ทุกคนน้องมีงานนะคะ น้องมีจัดปีใหม่แหละกับทีมงานกับ เจิดน้องกับทีมงานเพลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใดๆคือเธอไม่สบายทุกคนเธอเป็นหวัด แล้วเธอก็สั่งเครื่องดื่มมาด้วยนะ เอ็นดูกินไม่ได้แม่เบนบ่นเมื่อคืนนี้แม่เบนก็ดูแลน้องดีดีเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรเอาน้ำให้น้องกิน น้ำอุ่นให้น้องกินอะไรอย่างเงี้ย แม่บ่นไงแม่บ่นใส่กางเกงขาสั้นด้วยอะไรด้วยแม่กินน้ำเย็น เอ็นดูไปโอดิโอ เป็นไงล่ะ โดนเลย โดนเลย กินอะไรไม่ได้เลย เห็นไหมล่ะดื่มไม่ได้เลย แต่ก็กินกาแฟเย็นจ้ะ คนมันอยากเนาะบางทีก็ บุ๋มก็ยังเป็นเหมือนน้องเลย เอ็นดูแม่มาคุมจ้าวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แม่คุมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานกินอะไรไม่ได้เลยแน่ๆ วันนี้เธอสั่งเครื่องดื่มมานะคะ กะจะเลี้ยงฉลองกันแหละ ปรากฏว่าเธอกินไม่ได้ค่ะ แม่มาคุม นางน่ารักมากอ่ะ ทุกคนไปโอดิโอ วันนี้น้องมีงานปีใหม่อีกนะ กับทีมงานค่ะ มีเล่นจับฉลากอะไรกันอีกไหมล่ะ วันนี้น่าจะเยอะแยะมากมาย ไปซื้อสตรีมไลท์ได้นะคะทุกคนดูน้องกัน
ไอ้นั่นแหม่ถุงสีเราแหม่ ถุงสายลุง สายลุงเรา
มาจ้ามาจ้าทุกคน มา ซื้อสตรีมไลท์จ้า
เปิดเพลงฟังด้วย โอ้บ่าวผู้ชายน่าสงสาร2 วันแล้วนะ
เลี้ยงดูผู้ชายไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่
ออนเดอะรัสปีนี้ออนเดอะรัสซื้อตัวในต่อมา
ฮะ เดี๋ยวลง
ลงเลย
ฮะ ลงทะเบียนอยู่สีม่วง
ยังไม่ลง ยังไม่เปิด
เขาเปิดแล้ว เขาเปิดเลย เขาเปิดลงทะเบียนแล้ว เออ ขอบคุณของขวัญนะจ๊ะ
ลง
พี่เบส ฟักเอ้ยไปขโมย ไข่มาตั้งแต่ตี 5นะ ปลายบอก
โอ้ยอันที่พี่เอกบอกแล้วหรือไม่เอานะ no no no
ชื่อแคมป์ ที่นี่ชื่อแคมป์เลยนะ ลืม เบสแคมป์
นางพญา
อ่านป่ายจีบันนี้
อ่านไม่ออก อ่านหนังสือไม่ออก โอ๊ย อีพวกนี้ ใช่ค่ะ งานน้องปายจ้า สุดจะเจิด Happy New Year
ปีสุดจะเจิด
ปีสุดจะเจิดจ้า
ชุดนี้เล่นมาเลย
ฮะ
เฮ้ยเบียร์มาแล้วสิงห์ขอนแก่นน่ะ
สั่งมาเหรอ
ใช่ เนื่องด้วยเจ้าภาพชอบกินเบียร์สดก็เลยเอาเบียร์สดมาลง
แต่วันนี้กินไม่ได้นะ
ไม่ได้แม่ด่า
<laughs> จะฟ้องแม่
รู้ไหมสั่งกาแฟเย็น แม่ก็ด่าแล้วเนี่ยแต่แม่ลงไปเอาให้อยู่
ต้อง จริงๆต้องกินกาแฟร้อน
ใช่แล้วทำไมจะกินเย็น
อืม
กินน้ำแข็งไม่ได้นะ
ดูดิวันนี้ใส่กางเกงขายาวมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่าออกจากบ้านของแม่
เนี่ยใส่เสื้อแขนยาวด้วยตอนไปวัด
ถ้ามาใส่กางเกงขายาวใส่แม่ไม่ออกจากบ้าน
ก็ใช่